วันนี้นะครับผมจะมาสรุปภารกิจทิ้งระเบิดของสหรัฐที่เพิ่งเปิดเผยออกมาจริง ๆ ให้ฟังนะครับพอหลังจากที่ผมเล่าเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ไป วันนี้ก็มีข้อมูลใหม่ออกมาอีกแล้วว่าทั้งหมดนั้นจริง ๆ แล้วเกิดอะไรขึ้นบ้าง จะได้ถือเป็นการสรุปเหตุการณ์ทั้งหมดให้เรียบร้อยแบบข้อมูลภารกิจครบถ้วน ภารกิจนี้นะครับมีชื่อว่า Operation Midnight Hammer โดยเครื่องบินทิ้งระเบิด B-2 ที่เป็นข่าวเมื่อวานว่าบินขึ้นที่กวามแล้วบินไปที่ทิศตะวันตกจริง ๆ แล้วเป็นแค่ decoy หรือตัวล่อให้ผู้คนสนใจเท่านั้น เพราะจริง ๆ แล้วนะครับมีเครื่องบิน B-2 อีก 7 ลำขึ้นจากที่อื่นอย่างเงียบๆแล้วก็เดินทาง 18 ชั่วโมงไปทางทิศตะวันออกแทน ซึ่งเครื่องบิน 7 ลำนี้นะครับได้เติมน้ำมันกลางอากาศหลายรอบเหนือมหาสมุทรแอตแลนติกและทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ซึ่งเมื่อพวกเครื่องบินเข้าน่านฟ้าอิหร่านแล้วก็ได้มีเครื่องบินรบ Gen 4 และ Gen 5 มาช่วยยิงอาวุธต่อต้านอากาศยานที่อยู่ที่พื้นทิ้ง บวกกับมี missile โทมาฮอคจากเรือดำน้ำอีก 24 ลูก ยิงเข้าไปที่อิหร่านทั้งก่อนและหลังภารกิจของ B-2 โดยระหว่างเหตุการณ์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นนะครับก็ไม่มีอาวุธของอิหร่านยิงต่อต้าน และไม่มีเครื่องบินรบอิหร่านบินขึ้นเลยสักลำแปลได้ว่าอิหร่านเนี่ยตรวจไม่พบเครื่องบินของสหรัฐเลย สุดท้ายนะครับ B-2 ทั้ง 7 ลำก็ทำการทิ้งระเบิด Bunker Buster GBU 57 รวมทั้งหมด 14 ลูกที่สถานที่นิวเคลียร์อิหร่านทั้งหมด 3 แห่ง และอันนี้นะครับก็เป็นรูปก่อนและก็หลังการทิ้งระเบิด ซึ่งถ้าเรามองดีๆเราจะเห็นรูการทิ้งระเบิดตรงนี้ได้ พอเสร็จสิ้นภารกิจเครื่องบินทั้ง 7 ลำก็บินกลับที่สหรัฐแบบไม่มีใครตรวจพบ ใช้เวลาเดินทางรวมทั้งหมด 36 ชั่วโมงแบบไม่ลงจอดเลย เติมเชื้อเพลิงกลางอากาศเอา